แล้วผมอ้อคือแบบพันกันอย่างรุนแรงเลยดิมันคือทุลักทุเลมากทุกคนคือทำง่ายมากนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ladapar Story เช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้นะอ้อจะมาทำสีผมคือจะทำสีผมด้วยตัวเองนี่แหละที่ผ่านมาอ้อทำแต่ร้านอ้อก็เลยอยากจะรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราทำเองอ่ะมันจะออกเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยซื้อผลิตภัณฑ์มาทำดูนะคะ เพราะว่าเป็นการทำสีผมด้วยตัวเองครั้งแรกผลสำหรับวันนี้นะคะที่อ้อจะใช้นะทุกคนเป็น mise en scène นะคะเขาร่วมโปรเจกต์กับ BLACKPINK นะชื่อสีนี่นะคะ Warm Coral ก็คือออกเป็นสีส้มนะลักษณะสีเขาก็จะเป็นแบบเป็นโทนบอกแบบนี้ทุกคนว่าแบบเป็นแบบถ้าเกิดคนผมสีเข้มทำแล้วจะออกมาประมาณไหนนะแต่อ้อคือเป็นคนผมฟอกสีอ้อคิดว่ามันน่าจะออกมาประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามันง่ายจริงหรือเปล่านะทุกคนมาทุกคนข้างในเขานะคะ ก็จะมีนี่เป็นคู่มือให้มานะคะ เป็น number เนี่ยเขาก็จะเป็นเลขให้นะคะ คือเลข1แล้วก็อันนี้คือ number 2นะคะ3ก็คืออันนี้ทุกคนแล้วก็จะมีอันนี้เป็น Salon Plus Clinic นะคะเขาก็จะมีนี่ด้วยนะคะ เป็นหัวแปรงแบบนี้นะทุกคนนี่เอาไว้แบบหวีหวีจิ๊ดจิ๊ดแล้วก็อันนี้นะทุกคนเต้ เป็นแบบอุ้ยอ๋อเขามีถุงมือมาให้ เป็นแบบนี้ทุกคนมาคลุมแบบนี้นี่ ทุกคนคะขั้นตอนแรกนะเขาก็ให้เราเอาสองอันเนี้ย สองอันนี้นะ สองอันนี้ใส่ไปใน อันนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อจะใส่เลย เขาให้เราเขย่าขึ้นลงแบบนี้นะทุกคนนี่ ลงขั้นตอนเขาก็จะทาอันนี้ก่อนทุกคนมันจะไม่ติด ที่หูที่หน้าที่นั่นที่นี่นะ ก็เอาฝาเนี้ยทุกคนพออย่างนี้ได้อย่างนี้นะใช่ปะก็เอาฝา นี่ เปลี่ยนฝา ก็เริ่มไปทีละช่อช่อละเล็กๆก่อนนะคะทุกคนนี่ หัวเละ นะคะ อ้อจะลงที่โคนก่อน เสร็จปุ๊บก็จะมา ที่ข้างนี้นะคะทุกคน แล้วผมอ้อคือแบบพันกันอย่างรุนแรงอะดูดิมันจะรอดปะวะ มันจะต้องรอดสิ เราก็ไม่รู้ว่าการเห็นรู้ คือเมื่อกี้ตอนอ้อทำใช่ป่ะแล้วคือกล้องอ่ะมันก็แบตหมดไปโดยแบบแบตหมดไปเฉยเลยอ่ะแล้วคืออ้อก็กำลังแบบมือเลอะอยู่นะคะก็เลยไม่ได้แบบมากดถ่ายต่อนะแล้วนะตอนนี้คืออ้อคือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคือทุลักทุเลมากทุกคนคือค่ะเพราะว่าครั้งแรกอ้อก็ยังไม่รู้ว่าเทคนิคต้องแบบสางจากตรงนู้นตรงนี้แล้วอ้อไม่ได้หวีผมก่อนด้วยทุกคนก็คือผมก็แบบใช้มือสางๆเอาอ่ะแล้วก็ค่อยมาทำเพราะฉะนั้นอ่ะเวลามันไม่ได้หวีอ่ะมันก็จะแบบผมมันก็จะไม่เรียงเส้นเวลาแบบขูดลงมามันก็จะยากนะคะเนี่ยปริมาณอ่ะโชคดีมากเลยทุกคนที่อ้อซื้อมา2กล่องนะคะเพราะว่ากล่องเดียวอ่ะได้แค่แบบครึ่งหัวเองอ่ะเพราะว่าผมอ้อเป็นคนถึงจะผมไม่ยาวก็จริงนะคะแค่ประบ่าแต่ว่าคือมันหนาทุกคนแล้วก็ลืมบอกไปนะทุกคนคือผมอ้ออ่ะคืออ้อฟอกมาใช่ไหมคะเป็นผมที่แบบสีฟอกมา รอบล่าสุดเนี่ยอ้อฟอกมาแค่1รอบนะคะแต่ว่าตรงโคนอ่ะก็จะมีบริเวณโคนที่มันหลังจากที่ทำสีมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยโคนมันก็จะเริ่มขึ้นมาเป็นนิดหน่อยนะคะประมาณเซนครึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าสีผมแบบที่ฟอกอ่ะมันก็คงออกสีแน่ๆแล้วแหละแต่ว่าสีผมจริงๆที่มันเป็นผมของอ้อที่เพิ่งขึ้นอ่ะมันจะออกเป็นสีอะไรเนี่ยทุกคนก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะดำหรือว่ามันจะออกสีส้มๆหน่อยๆนะคะแต่ที่แน่ๆคือสีมันไม่เท่ากันแน่นอนนะคะก็เวลาสระนะทุกคนเขาก็ให้ไอ้2อันนี้มาก็คือให้แบบให้กล่องละอันนี่แหละแต่อ้อซื้อมา2อันก็คือใช้2อันเลยนะคะเดี๋ยวอ้อจะไปลองใช้ดูนะสระอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวจะกลับมาให้ทุกคนได้ดูตอนนี้คือฝนก็จะตกนะแล้วกล้องอ้อก็คือปรับแสงอ้อก็ต้องใช้แสงช่วยเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะมืดนะทุกคนไม่รู้ว่าแสงมันจะจ้าเกินไปหรือเปล่านะคะแล้วเดี๋ยวยังไงนะเดี๋ยวตอนที่สระอะไรเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะมาดูผมสีผมจริงแล้วเดี๋ยวค่อยปรับแสงอีกทีแล้วกันเนาะทุกคนคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ตอนนี้นะคะยังไม่ได้เป่าผมไม่แห้งนะก็จะมาให้ทุกคนดูก่อนนะคะว่าตอนที่เพิ่งสระเสร็จเป็นยังไงนะคะนี่จะให้ทุกคนดูนะคะตรงนี้มันจะเห็นเป็นแบบมันจะเป็นสีที่มันอาจจะไม่เท่ากันนิดนึงนะคะช่วงตรงโคนตรงนี้นะคะกับช่วงที่เป็นตรงนี้เนื่องจากว่าหลังจากที่ช่วงตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยอ้อได้เพิ่งทำสีมานะคะแล้วอ้อก็ฟอกสีผมมาเป็นแบบตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงช่วงนี้นะผมมันก็เลยออกมาสีสว่างมากกว่าตรงนี้เพราะว่าตรงนี้คือเป็นช่วงโคนที่มันเพิ่งขึ้นนะอ้อก็พยายามที่แบบยีให้มันติดมากที่สุดนะคะซึ่งมันก็ได้เท่านี้แหละแต่ว่าอ้อว่ามันก็ไม่ได้ดูแบบน่าเกลียดหรือว่าชัดเจนจนเกินไปนะอ้อค่อนข้างพอใจกับสีที่เกิดขึ้นเพราะอ้อนึกว่าน่าจะเห็นสีเข้มตัดกันค่อนข้างชัดแต่นี่มันก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะคะแล้วยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าผมแห้งอ่ะมันน่าจะดูกลืนมากกว่านี้นะทุกคนโอเคเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะคะชอบมากอันเนี้ยบอกเลยว่าอันเนี้ยอ้อกดซื้อมาเองจาก Shopee ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะทุกคนทำง่ายมากนะแล้วก็เนื้อครีมเขาอะเวลามันหกเลอะค่ะมันไม่ทำให้บ้านเราเลอะคือมันสามารถเช็ดออกได้อย่างง่ายดายนะทุกคนโอเคค่ะทุกคนอ้อไปเป่าผมมาเรียบร้อยแล้วนะดูดินี่อันนี้คือไม่ได้ใช้ไดร์หรือว่าไม่ได้ใช้เขาเรียกอะไรอะไม่ได้ใช้ที่หนีบผมแต่อย่างใดนะคะเป่าพัดลมแล้วคือทุกคนดูดิผมนุ่มมากเนี่ยดูดิ คือหูโอเคแล้วก็สีชัดกว่าเดิมอีกนะคะจากตอนแรกที่ผมมันเปียกๆมันอาจจะแบบแอบเข้มนิดนึงนะแต่ตอนนี้คือสว่างมากเลยอ้อชอบมากทุกคนสำหรับวันนี้นะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe นะคะก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะจ๊ะหรือว่าถ้าใครนะคะอยากคุยอยากเม้นอะไรก็สามารถเม้นมาคุยกันได้เลยนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ